สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงไปกับ Love Novel Channel by นุชพร้อมกับนิยายรักโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องคิวปิดสะกิดรัก อี พี ยี่สิบสอง ซึ่งจะเป็นฉากเลิฟซีนของสองพระนางของเรา ตอนแรกนุชก็ชั่งใจอยู่ว่าจะตัดฉากเลิฟซีนนี้ไปเลยดีไหม แต่เนื่องจากว่า อี พี นี้ตามต้นฉบับเป็นฉากเลิฟซีนเกือบทั้งบท ถ้าตัดออกไป ความยาวของคลิปก็น่าจะไม่เกินห้านาทีทำให้นุชตัดสินใจไม่ตัดฉากนี้ทิ้งไปอย่างที่ตั้งใจไว้ในตอนแรก แต่ตัดทอนเนื้อหาบางส่วนออกไป สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อาจจะไม่ชอบฉากเลิฟซีน ก็ฟังข้ามๆไปได้นะคะ ขอให้มีความสุขในการรับชมค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ตามไปฟินกันต่อกับนิยายเรื่องนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ มัทนาวีมาถึงที่นัดพบก่อนเวลา แต่ก็ยังช้ากว่าเขา เธอเดินตรงเข้าไปทักทายชายหนุ่ม มารอมัดนานหรือยังคะ สักพักแล้วครับ ผมตื่นเต้นที่จะได้ยินคำตอบจากคุณ หญิงสาวมอบรอยยิ้มที่สดใสให้เขาก่อนที่จะเอ่ยปาก ขอบคุณนะคะสำหรับความรู้สึกดีๆ ที่คุณมีให้มัด แต่มัดคงไม่สามารถรับปากคบหากับคุณได้ บอกได้ไหมครับ ว่าคุณมีเหตุผลอะไรถึงได้ปฏิเสธคำขอของผม หรือเป็นเพราะผมไม่ดีพอ ภูมิและพีแซงเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงผิดหวัง ทั้งที่ภายในใจเขาลิงโลดไม่ได้ยินคำตอบของเธอ เพราะนั่นหมายความว่าคนที่เธอเลือกคือเพื่อนรักของเขา ไม่ใช่ค่ะ มันไม่ใช่ความผิดของคุณติน แต่เป็นเพราะมัดรักคนอื่น และมันไม่แฟร์สำหรับคุณ ใครคือคนที่คุณรัก ความเงียบคือคำตอบที่ภูมิและพีได้รับ เมื่ออีกฝ่ายไม่ตอบ เขาจึงย้อนถามเธอด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ยากที่มัทนาวีจะคาดเดาความรู้สึกของเขาได้ในตอนนี้ ดินใช่ไหม ใช่ค่ะ มัดขอโทษที่ทำให้คุณเสียใจ แต่มัดไตร่ตรองดีแล้ว มันไม่อยากคบหากับคุณ ทั้งที่หัวใจของมัดเป็นของคนอื่น ภูมิและพียิ้มให้เธออย่างอบอุ่น เมื่อเห็นแววตาแห่งความทุกข์ใจของเธอ เขาเอื้อมไปกุมมือเธอ ขอบคุณสำหรับคำตอบที่ตรงไปตรงมาของคุณ และไม่ต้องกังวลหรือทุกข์ใจว่าคำตอบนั้นจะทำให้ผมเสียใจ แม้ผมจะผิดหวัง แต่ก็รู้สึกยินดีที่ดินได้ครอบครองหัวใจของคุณ ขอให้คุณมีความสุขกับรักที่คุณเลือก และรักกันนานๆ คุณไม่โกรธมัดเหรอคะ ดวงตาของมัทนาวีเบิกกว้างด้วยความประหลาดใจ เรื่องของหัวใจใครจะบังคับได้จริงไหม ขอบคุณที่เข้าใจมัดค่ะ เธอพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ผมขอกอดลาคุณสักครั้งได้ไหม มัทนาวีลุกขึ้นเดินไปยืนตรงหน้าเขา ภูมิและพีลุกขึ้นโอบกอดเธอไว้ในอ้อมแขน ขอบคุณสำหรับความรู้สึกดีๆที่เคยมีให้กัน หวังว่าเราจะยังเป็นเพื่อนกันได้ แน่นอนค่ะ ผมจะบินกลับกรุงเทพบ่ายนี้ ทำไมรีบกลับนักล่ะคะ ผมยังไม่พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับดินตอนนี้ ไม่ว่ากันใช่ไหม มาเข้าใจค่ะ ช่วยอะไรผมหน่อยได้ไหม จะให้มาช่วยอะไรคะ ถ้าช่วยได้มายินดีทำให้ทุกอย่างเลยค่ะ ช่วยรั้งเขาไว้ที่นี่ อย่าเพิ่งให้เขารีบตามผมกลับไปที่กรุงเทพไวนัก ได้ค่ะ ผมไปนะ ภูมิและพีเอ่ยก่อนจะเดินจากไป หวังว่าเมื่อคุณรู้ความจริงแล้วจะไม่โกรธมากจนไม่ยอมยกโทษให้เรา เขาพึมพำกับตัวเองเบาๆ ภูมิและพีรู้สึกยินดีกับติณภพ เพราะสุดท้ายแล้ว มัทนาวีก็ตัดสินใจเลือกเขาที่ตัวเขา ไม่ได้เลือกเพราะทรัพย์สินเงินทองที่เขามี ภูมิและพีเดินทางกลับกรุงเทพทันที โดยไม่บอกให้เพื่อนรู้ถึงคำตอบที่เขาได้รับจากหญิงสาว ปล่อยให้เพื่อนรู้เรื่องนี้จากปากของมัทนาวีด้วยตัวเอง เย็นวันเดียวกันนั้นเอง ติณภพรู้สึกเป็นกังวล ภายในใจร้อนรุ่มดั่งใครเอาไฟมาสุม เดินวนไปเวียนมาอยู่ภายในบ้านพักเพียงลำพัง วันนี้แล้วสินะ ที่เขาจะได้รู้ถึงการตัดสินใจของผู้หญิงที่เขารัก ได้แต่หวังว่ามัทนาวีจะปฏิเสธคำขอของภูมิรพี และทำในสิ่งที่หัวใจของเธอเรียกร้อง ลึกๆแล้วเขาหวังให้มันเป็นเช่นนั้น การรอคอยคำตอบในครั้งนี้ ไม่ต่างไปจากระเบิดเวลาที่พร้อมจะระเบิดได้ทุกเมื่อ เวลาแห่งการรอคอยสิ้นสุดลง เมื่อมีใครบางคนมาเคาะประตูบ้านพักของเขา ทันทีที่ประตูถูกเปิดออก มัทนาวีก็เดินเข้าไปด้านในอย่างไม่ลังเล ก่อนจะหันกลับมายืนประจันหน้าเขา มัดให้คำตอบคุณตินไปแล้วนะ คุณรับปากที่จะคบกับเขาใช่ไหม ติณภพคาดคะเนพร้อมกับกั้นใจรอฟังคำตอบของเธอ ระหว่างที่รอคอยคำตอบนั้น หัวใจของเขามันเหมือนกับมีระเบิดเวลาติดอยู่ เปล่า มัดปฏิเสธคำขอของเขา เธอตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงปกติ ติณภพทั้งดีใจและโล่งใจจนเผยยิ้มออกมา เขาถามถึงเหตุผลที่ทำให้เธอปฏิเสธภูมิรพี บอกผมได้ไหมว่าทำไม พอมัดรักคนอื่น และมันไม่แฟร์สำหรับเขา แล้วคุณรักใคร เขาเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน พร้อมกับส่งสายตาหวานซึ้งให้เธอ คุณไม่รู้แล้วใครจะรู้ แม้จะเดาคำตอบได้ไม่ยาก แต่เขาก็อยากฟังจากปากของเธอด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ต้องเซ้าซี้ถาม เฮ้อ เรามาดื่มฉลองความโสดของมัดกันดีกว่า สองหนุ่มสาวนั่งดื่มไวน์ด้วยกันท่ามกลางบรรยากาศเย็นสบายโดยไม่จำเป็นต้องมีคำพูดใดๆต่างฝ่ายต่างก็จมอยู่กับความคิดของตนเองไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหนแต่ไวน์หมดไปสามขวด จากที่นั่งห่างกันเป็นวาก็ค่อยๆกระเถิบเข้ามานั่งชิดกันโดยไม่รู้ตัว มัทนาวีลอบมองใบหน้าด้านข้างของดินนิ่งนานจนกระทั่งเขาหันมาสบตาเธอในระยะประชิดหญิงสาวมองเห็นประกายตาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเพลิงพิศวาสที่พร้อมจะเผาผลาญเธอให้มอดไหม้เป็นจุณจากแววตาเขา ติณภพค่อยๆโน้มใบหน้าเข้าไปใกล้ดวงหน้างามจมูกโด่งคมฝังลงบนเรือนผมที่นุ่มละเอียดราวกับแพรไหม ก่อนจะจูบละไปทั่วใบหน้าและเลื่อนไหลไปสู่ซอกคอหอมกรุ่น ซุกไซคอเคลีย หญิงสาวสะท้านสั่นไหวไปกับสัมผัสนั้นซึ่งเป็นสิ่งแปลกใหม่ที่เธอไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนอาจเป็นเพราะความมึนเมาจากปริมาณแอลกอฮอล์ที่ดื่มเข้าไปทำให้หญิงสาวเผลอไผลแหงนใบหน้าเพื่อเปิดทางให้อีกฝ่ายสัมผัสเธอได้อย่างใกล้ชิดยิ่งขึ้นแก้มเนียนร้อนเผาด้วยไฟเสน่หาที่ถูกจุดขึ้นเมื่อได้สัมผัสกอดรัดแนบชิดภายใต้บรรยากาศที่เป็นใจเสียงดนตรีที่คลอเบาๆบวกกับความมึนเมากับปริมาณแอลกอฮอล์ที่ทั้งคู่ดื่มเข้าไปเป็นเสมือนสิ่งเร่งเร้าที่ไม่อาจต้านทานความต้องการลึกๆที่อยู่ภายในจนต้องแสดงออกมาในที่สุดทั้งสองเริ่มสัมผัสลูบไล้เรือนร่างของกันและกันอย่างช้าๆติณภพฉวยโอกาสมอบจูบที่เร่าร้อนให้มัทนาวีโดยไม่ยอมให้เธอได้ตั้งตัว ปากกระด้างของเขาดูอ่อนโยนอย่างน่าประหลาดริมฝีปากเขาแยกออกและแนบลงบนริมฝีปากเธอ ในเวลาเดียวกันเขาก็ดึงตัวเธอเข้ามาใกล้ยิ่งขึ้น ขณะที่เขาจูบนั้น เธอรู้สึกได้ถึงช่วงเวลามหัศจรรย์ริมฝีปากเขาอบอุ่นและอ่อนโยน มัทนาวีเผยอริมฝีปากเพราะไม่อาจปิดกั้นความต้องการของตัวเองที่มีต่อเขาได้ ทั้งคู่จูบกันเนิ่นนานจนเธอแทบจะขาดอากาศหายใจอย่าค่ะ เราไม่ควรทำแบบนี้เธอร้องค้านเสียงแผ่วเบาเมื่อมีโอกาส ไม่น่าเชื่อว่าเธอจะเผลอไผลไปกับสัมผัสของเขา และถึงแม้ว่าจะรักเขามากสักแค่ไหนก็ไม่ควรปล่อยตัวปล่อยใจ มีอะไรเกินเลยกันอย่างลึกซึ้งก่อนเวลาอันควร ชายหนุ่มไม่ได้หยุดการกระทำของตนเองฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ที่วิ่งพล่านอยู่ในสายเลือดประกอบกับสันดานดิบของผู้ชาย ผลักดันให้ติณภพ เลือกที่จะกระทำในสิ่งที่ตรงข้าม เขาระดมจูบเธอไม่ยั้งปลายลิ้นของเขาลุกล้ำเข้าไปเกี่ยวกวัดลิ้นนุ่มด้วยความชำนาญ เพื่อสัมผัสความหวานจากริมฝีปากของเธอและเพื่อหลอกล่อให้หญิงสาวเคลิบเคลิ้มไปกับสัมผัสที่เขาจงใจมอบให้ ริมฝีปากร้อนรุ่มและปลายจมูกโด่งของเขาสัมผัสไปทั่วใบหน้างามของเธออย่างย่ามใจ ก่อนจะละเลื่อยมาจนถึงใบหู เขาซุบไซซอกคอหอมกรุ่นของเธออีกครั้ง ปลายจมูกของเขาฝังอยู่กับเนื้อนุ่ม พลางใช้ริมฝีปากขบเม้มเบาๆ จากสัมผัสแปลกใหม่ที่ได้รับทำให้มัทนาวีรู้สึกราวกับว่าร่างกายของตนเองถูกแผดเผา และกำลังจะระเบิดเป็นจุณในอีกไม่ช้า ดินคะ ดิน เธอเผลอร้องเรียกชื่อเขาออกมาโดยไม่รู้ตัว มัทนาวีตอบสนองสัมผัสของชายหนุ่มแบบกล้าๆกลัวๆอย่างคนไร้ซึ่งประสบการณ์ ติณภพยอมรับว่าความอ่อนใสไร้เดียงสาของหญิงสาวทำให้เขาหวั่นไหวได้ไม่น้อย เธอทำให้เขารู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่บนหน้าผาสูงชัน เมื่อต้องเลือกระหว่างคุณธรรมและตัณหาราคะในจิตใจ ก่อนหน้านั้นเขาเคยมั่นใจว่าสามารถควบคุมจิตใจของตนเองได้ แต่พอสบดวงตาสีน้ำตาลคู่นั้น ความสุขุมเยือกเย็นในการบังคับจิตใจตัวเองก็อันตรธานหายไปจนหมดสิ้น สุดท้ายเขาก็พ่ายแพ้ให้กับความปรารถนาอันร้อนแรงที่คุกรุ่นอยู่ภายในกายเขา และปล่อยให้มันเป็นไปในทิศทางที่ควรจะเป็น ผมต้องการคุณ ให้ผมรักคุณนะมัด ชายหนุ่มไม่เปิดโอกาสให้หญิงสาวปฏิเสธ เขาใช้ริมฝีปากของเขาปิดกั้นคำทักท้วงที่กำลังจะตามมาจากริมฝีปากบางสีชมพูละเลื่อ เขาเริ่มจูบเธออย่างดูดดื่มอีกครั้ง พระเจ้า เธอช่างแสนหวาน ปลายลิ้นของเขาปัดริมฝีปากล่างที่ไวต่อความรู้สึกของเธอ ในนาทีนี้ หลักการของมัทนาวีก็สูญสลาย ความคิดใดๆที่จะปฏิเสธเขาหายวับ เพราะไม่อาจต่อต้านพลังที่ดึงเธอเข้าหาเขาได้อีกแล้ว เธอเผยอริมฝีปาก ยอมให้เขาเข้าไปลิ้มรสหวานได้ตามแต่ใจ เขาค่อยๆใช้เวลาในการลุกล้ำเธอ และเมื่อเขาทำ จุมพิตของเขาจึงลึกซึ้งเต็มเปี่ยม เธอตอบโต้จูบของเขาอย่างร้อนเผา ชีพจรของเธอเต้นโลดเกินควบคุม ในตอนนี้เองที่มัทนาวีไม่เหลือความคิดใดๆอยู่ในสมอง เธอตอบสนองจุมพิตของเขาอย่างกล้าๆกลัวๆและสอดมือเข้าไปในผมนุ่มของเขาอย่างเผลอไผล ติณภพใช้ความชำนาญและลีลาที่เร่าร้อนปลุกเร้าอารมณ์ของฝ่ายตรงข้ามเพื่อให้เธอร่วมมือด้วยการตอบสนองความต้องการของเขา หลังจากที่เขามอมเมาเธอด้วยจูบที่เร่าร้อน ร่างบางของเธอก็ถูกช้อนขึ้นสู่อ้อมแขน มัทนาวีซุกซบใบหน้ากับแผงอกล่ำสัน แขนทั้งสองของเธอพาดอยู่กับบ่าแข็งแรงของเขา ติณภพอุ้มเธอเดินตรงไปที่เตียงนอนขนาดใหญ่ที่ตั้งเด่นอยู่ภายในห้องนอน จากนั้นร่างของเธอก็ถูกโน้มเอนลงบนที่นอนหนานุ่ม โดยมีร่างกำยำที่อุดมไปด้วยมัดกล้ามของเขาทาบทับตามลงมา มัทนาวีมีท่าทางลังเล เราไม่ควรทำแบบนี้นะคะ มันไม่ถูกต้อง อย่าห้ามผมเลย เขาเอ่ยพร้อมกับจ้องมองเธอนิ่งนาน อะไรบางอย่างในแววตาของเขาที่จ้องมองมาที่เธอนั้น ทำให้มัทนาวียกมือโอบรอบคอเขาพร้อมกับโน้มคอเขาลงมา ริมฝีปากเยี่ยนอิสตรี ตะปบจูบเลียวปากสีกุหลาบนั้นทันที เขาจูบเธอราวกับโหยหามาช้านาน มือเรียวของเขาล้วงไปใต้เสื้อที่เธอสวมใส่ พร้อมกับปลดตะขอบาที่อยู่ด้านหน้าด้วยความชำนาญ และไม่รอช้า ที่จะคลึงเขาทรวงอกคู่งาม ทันทีที่มันเป็นอิสระ ติณภพถอดเสื้อผ้าของหญิงสาวออกด้วยความว่องไว เจ้าของร่างบางก็ให้ความร่วมมือกับเขาเป็นอย่างดี คุณสวยเหลือเกิน ติณภพเริ่มจูบเธออีกครั้ง ขณะที่มือก็ลูบไล้ทรวงอกของเธอ ส่งผลให้มัทนาวีสะท้านเยือกไปกับการเล้าลมของเขา มีบ้างที่เคยจินตนาการอะไรบางอย่างที่เหมือนอย่างนี้ แต่ความฝันไม่ได้เตรียมตัวให้เธอพร้อมเผชิญความจริง และเมื่อต้องเผชิญกับมัน ก็ทำให้เธอรู้ว่าอานุภาพของมันร้อนแรงกว่าที่เคยจินตนาการไว้มาก ชายหนุ่มโน้มใบหน้าลงไปหาทรวงอกอวบอิ่มโดยไม่รอช้า เขาซุกไซเนินอกคู่งามของหญิงสาว จนเธอเผลอส่งเสียงออกมาอย่างมีความสุขไปกับสัมผัสแปลกใหม่ที่ไม่คุ้นเคยมาก่อน แผ่นหลังของมัทนาวีแอนโค้งเข้าหา เพื่อตอบสนองสัมผัสของเขาโดยไม่รู้ตัว เสียงแว่วหวานลันจวนใจที่หลุดออกมาจากริมฝีปากบางของเธอนั้น ปลุกเร้าอารมณ์ของติณภพให้ลุกโชน ความเป็นชายของเขาตอบสนองความต้องการทางอารมณ์ ด้วยการตื่นตัวเต็มที่ภายใต้กางเกงเข้ารูปที่เขาสวมใส่ ชายหนุ่มยังคงปลุกเร้าทุกอนูของผิวกายเธอให้ตื่นเต้นกับเพศสัมผัสของเขา ทั้งจมูก ปาก และมือที่ลูบไล้สัมผัสไปทั่วร่างกายเธอ โดยเฉพาะในยามที่เขาฝังจมูก ซอกซอนความหอมหวานจากเนื้อนวลตรงเนินอกอิ่ม และไหลต่ำลงมาเรื่อยๆ เธอเม้มปากเพื่อกั้นเสียงแห่งความสุขที่เธอได้รับจากเขา แต่สุดท้ายเธอก็ยังคงเรียกชื่อเขาเหมือนใจจะขาดไปกับการเล้าลมที่เขาสัมผัสไปตามร่างกายของเธอ ทุกที่ที่มือของเขาลากผ่านสัมผัสลงบนตัวเธอ มันสร้างกระแสความร้อนในร่างกาย ให้เพิ่มอุณหภูมิไต่ระดับสูงขึ้นเรื่อยๆ แต่มัทนาวีไม่ได้ต้องการเพียงแค่นั้น ไม่ใช่แค่เล้าลมเธอด้วยสัมผัสเช่นนี้ สัมผัสของเขาทำให้เธอเล่าร้อนก็จริง แต่ก็สร้างความทรมานให้เธอเช่นกัน เธอจึงต้องการให้เขาพาเธอไปให้สุดทาง ไม่ว่าเขาจะชักพาเธอไปไหน เธอก็พร้อมที่จะไปกับเขา มัทนาวีหลับตาส่ายหน้าไปมาบนหมอนก่อนจะชะงักไป เมื่อเขาผละจากร่างของเธออย่างกระทันหัน เธอลืมตามอง ทำให้รู้ว่าเขาผละไปเพื่อถอดเสื้อผ้าออก สายตาเธอดื่มด่ำร่างกายที่กำยำด้วยกล้ามเนื้อของเขา จากนั้นเขาก็ตามลงมากกกอดแนบชิดด้วยร่างกายที่เปลือยเปล่า ติณภพจูบเธออย่างหิวกระหาย เขาสำรวจร่างกายของเธอทุกซอกทุกมุม ผ่านการสัมผัสด้วยมือ จมูกและริมฝีปาก สายตาของเขานั้นบ่งบอกถึงความปรารถนาที่เขามีต่อเธอโดยไม่ปิดบัง ความต้องการอันแรงกล้าของทั้งสองฝ่าย เริ่มผลักดันเพื่อให้ได้รับการปลดปล่อย มัทนาวีตอบสนองสัมผัสของเขาอย่างคนขาดประสบการณ์ มือของเขาสำรวจเรือนร่างงดงามเย้ายวนก่อนจะไล้ริมฝีปากตามลงไปอย่างหลงไหล หญิงสาวแอ่นกายขึ้นรับสัมผัสนั้นอย่างเผลอไผลติณภพเคลื่อนริมฝีปากต่ำลงมาเรื่อยๆ จากอบอุ่นไปจนถึงหน้าท้องแบนราบ เขาใช้ความชำนาญและลีลาที่เร่าร้อนปลุกเร้าอารมณ์ของฝ่ายตรงข้ามเพื่อให้ลุกโชนขึ้นอย่างต่อเนื่อง เมื่อความต้องการทางกายถึงขีดสุดติณภพเผลอเร่งร้อนเอาแต่ใจเขาสอดประสานเป็นหนึ่งเดียวกับร่างบางโดยไม่ทันได้บอกกล่าว ร่างของมัทนาวีกระตุกเฮือกกับการบุกรุกจากสิ่งที่ไม่คุ้นเคย เขาจึงต้องยุติความเคลื่อนไหวอยู่เพียงแค่นั้นเป็นการชั่วคราวเพื่อให้ร่างบางรู้สึกคุ้นชินพร้อมกับปลอบประโลมร่างในอ้อมแขนด้วยจุมพิตอ่อนหวานเพื่อเอาอกเอาใจจนเธอเคลิบเคลิ้มไปกับรสสัมผัสของเขาอีกครั้ง เมื่ออีกฝ่ายรู้สึกคุ้นเคยกับการที่เขาได้ครอบครองเธอไว้ทั้งร่างติณภพจึงสานต่อสิ่งที่ทำค้างไว้มือเรียวบางทั้งสองข้างโอบรัดไปรอบต้นคอชายหนุ่ม เล็กแหลมคมจิกลงบนแผ่นหลังกว้างจนเป็นรอยแดง เธอถูกพัดพาไปกับพายุอารมณ์ของเขา ความต้องการที่ปวดร้าวและรุมเร้าที่ก่อตัวอยู่ในกายมันมากเกินกว่าจะทานทนได้ มันกำลังจะทำให้เธอแตกสลายเธอรู้สึกเช่นนั้นจริงๆดินหยุดค่ะหยุดมัดทนไม่ไหว เขากัดฟันแน่นก่อนจะเปล่งเสียงออกมาจากลำคออย่างยากเย็น ผมหยุดไม่ได้ไม่ใช่ตอนนี้มัดเรามาไกลเกินกว่าที่จะหยุดมันติณภพดึงข้อมือของเธอไปอย่างอ่อนโยน เขาจูบใช้ซอกคอหอมกรุ่นนุ่มละมุนเลื่อยลงมาจนถึงฐานลำคอ ตายซะดีกว่าที่จะให้เขาหยุดการกระทำตอนนี้ตอนที่กำลังเข้าด้ายเข้าเข็ม มัทนาวีแอ่นตัวเพื่อผละหนีจากเขาหรือเพื่อเข้าใกล้ยิ่งขึ้นเธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอย่างไหนรู้แต่ว่าการครอบครองของเขาทั้งดุดันและแรงกล้าเสียงแห่งความสุขติดอยู่ในลำคอของเธอความรู้สึกของเธอหมุนคว้างแต่ก็รับรู้ถึงแรงสั่นสะท้านที่แล่นลงสู่ทุกเส้นประสาทของเรือนกาย ทั้งหมดนี้เกิดจากสัมผัสรักที่เขามอบให้ ในนาทีนั้นความคิดใดๆที่จะปฏิเสธเขาหายวับเพราะมิอาจต้านทานความต้องการทางธรรมชาติในกายสาวบวกกับความต้องการที่ร้อนแรงของเขา รู้แต่เพียงว่าอยากให้เขาพาเธอไปถึงฝั่งฝันและไม่ว่าเขาจะพาเธอไปที่ไหนเธอก็พร้อมที่จะไปกับเขา เมื่อความรู้สึกปลดปล่อยใกล้จะมาถึง เขาพาเธอล่องลอยไปจนพบกับความสุขโดยถึงจุดหมายปลายทางพร้อมกัน มัทนาวีพึงพอใจกับรสรักที่เขาปรนเปรอให้เพราะมันสนองความต้องการของเธอได้อย่างดีเยี่ยม เมื่อทะเลสวาทกลับคืนสู่สภาวะปกติ ไฟรักอันร้อนรุ่มจึงมอดดับพร้อมกับร่างกายที่ชุ่มโชกไปด้วยเหงื่อแห่งสมรภูมิรัก ติณภพซบหน้าลงกับทรวงอกอวบอิ่มอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะผละกายจากร่างบางแล้วดึงตัวเธอเข้ามากอดไว้กับอกแก่งกำยำแต่ทว่าอบอุ่น ในค่ำคืนนั้น ชายหนุ่มมอบความรักให้หญิงสาวหลายต่อหลายครั้งจนเขาเองหมดแรง เธอเองก็ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ บทรักของทั้งคู่เต็มไปด้วยความร้อนแรง และต่างฝ่ายต่างก็เรียกร้องการตอบสนองของกันและกันอยู่ตลอดเวลา ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะมีเซ็กมาราธอนกับเธอได้ เพราะเหตุการณ์เช่นนี้ไม่เคยเกิดขึ้นกับเขามาก่อน มัทนาวีเป็นผู้หญิงคนแรกที่ทำให้เขาร่วมรักกับเธอหลายครั้งภายในคืนเดียว ตินภพรวบตัวเธอเข้ามากอดไว้ในอ้อมแขน ก่อนจะจรดจมูกโด่งลงข้างขมับที่ชื้นเหงื่อของอีกฝ่าย และซบหน้าลงกับเรือนผมหอมกรุ่นของเธอ หลังจากนั้นสองหนุ่มสาวต่างก็หลับไปในอ้อมกอดของกันและกันด้วยความอ่อนเพลีย ความสนุกของ อี พี นี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับ อี พี หน้า คงต้องมาเอาใจช่วยหนุ่มตินของเราเพราะเขาจะเปิดเผยความจริงให้หญิงสาวในดวงใจได้รับรู้ นอกจากเอาใจช่วยเขาแล้ว ก็คงต้องมาลุ้นกันละค่ะว่า เขาจะใช้วิธีไหนในการที่จะบอกความจริงให้เธอรู้ หาคำตอบเหล่านี้ได้ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ